ารส่วน abs ด้านข้างนะคะ ซึ่งด้านข้างเนี่ยเราจะได้ทั้งส่วนแนวของด้านข้างหมดเลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแถวเนี้ยพอเราทำท่าเนี้ยบ่อยๆ ด้านข้างๆเนี่ยมันก็จะ firm มากก็คืออุปกรณ์นะคะใช้ดัมเบลข้างละ สองกิโลนะคะ วิธียืนแยกขานิดนึงนะคะ เอาดัมเบลนี้ไว้วางไว้ตรงหลังศีรษะวางไว้เฉยๆนะคะ แล้วก็แล้วก็โยกอย่างนี้ค่ะ โยกลงหลังตรงๆนะคะ อย่าอย่าแอนหน้าอย่าแอนหลัง หลังตรงๆให้รู้สึกว่ามันตึง ดัมเบลตรงข้างเนี้ยอย่าอย่าช่วยยกนะคะ แค่แค่วางไว้มันตึงแล้วก็ยกอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ one two three อย่างนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้นะคะทำข้างละเอ่อสามสิบวิแล้วเราก็เปลี่ยนข้าง หนึ่ง เดี๋ยวนะ สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หรือถ้าเกิดว่าใครไม่ไหวก็แค่นี้ก็พอค่ะ แต่ถ้าเกิดว่า กล้ามท้องของใครรู้สึกว่าแข็งแรงก็เพิ่ม option ไปตึงอย่างนี้นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ส่วนลำตัวหมดเลยค่ะ น้ำหนักไม่ได้อยู่ที่ขานะคะ อยู่ที่ด้านลำตัวหมดเลยอะ one two three ช่วงนี้มันจะหนักก็เป่าปาก โอเค เดี๋ยวเราลองดูข้างละ สามสิบ วิ ข้างนี้ สามสิบ วิ ข้างนี้ สามสิบ วิ เรียกว่า หนึ่งเซตอ่ะเดี๋ยวเรามาจับเวลา เริ่มค่ะ โอเค เริ่ม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สาม ท้องเกร็งไว้นะคะ พยายามให้อยู่ในเส้นตรง อย่าแอน อย่าแอนหน้า อย่าแอนหลังนะคะ จังหวะที่เรายกแขนช่วงนี้มันจะหนักงี้ค่ะ เป่าปาก ใช้ลมหายใจช่วย อย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ ใครไม่ไหวก็เอียงเอาอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ เป็นสองจังหวะก็พอ ตอนนี้เราจะใช้ความรู้สึกคือลำตัวด้านข้างเป็นตัวยก ด้านล่างอยู่เฉยๆนะคะ ขาอยู่เฉยๆ ใช้ท่อนบนเอาเป็นตัว lift up อย่างนี้นะคะ โอเค แล้วก็ครบ สามสิบ วิ แล้วก็เปลี่ยนข้าง เปลี่ยนข้าง ไม่ไหวก็อย่างนี้ค่ะ เกร็งไว้ อย่างนี้นะคะ โอเค ก็ทำข้างละ สามสิบ วินะคะ แล้วก็พัก สิบ วิ แล้วก็ทำอีกประมาณสัก สี่ เซตนะคะ